โอเค เอลิกนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้ในที่สุดผมก็เป็น Rebellion แล้วนะครับผมผมก็ไปแกะกล่องเอาปืนของกิจกรรม Pre-Register นะครับผมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ปืนที่ได้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับผมอ่ะคือสำหรับใครที่ลงกิจกรรมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปเอากล่องด้วยนะวิธีการเอากล่องเนี่ยก็คือให้เปิด Rodex ขึ้นมานะครับจดหมาย แล้วก็เรียกว่าประกาศนะครับผมมันจะมี Unrebellion กับ เอ เอส นะฮะซึ่ง Unrebellion เนี่ยมันจะได้กล่องมาหนึ่งกล่องครับผมซึ่งกล่องนั้นน่ะเปิดได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับผมแนะนำให้เปิดด้วยอาชีพมือปืนนะครับผมเพราะปืนมันย้ายตัวละครไม่ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะได้ปืนอยู่ทั้งหมดห้าชนิดนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าทีละอันนะฮะเริ่มกันด้วยปืนสั้นก่อนนะครับผม Probation Revolver นะครับเมื่อใส่คู่กับเซตเลเวลร้อยนะผมไอเซต Token Time เนี่ยนะครับผมมันจะทำให้นี่ฮะไฟแดนอยู่นี่ครับผมไฟแดนเนี่ยคล้ายๆกับ Desperado นะผมซึ่งความแรงของสกิลไฟแดนเนี่ยมันไปอิงกับ Desperado ด้วยนะใครที่เล่นสายปืนสั้นไฟแดนเนี่ยต้องอัพ Desperado เต็มสิบด้วยนะครับผมความแรงสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งตอนนี้ผมเพิ่ง เพิ่งอัพ round trip เต็มนะผมก็เลยลองให้ไม่ได้นะฮะแล้วก็คุณสมบัติอื่นๆนะครับผมก็คือทุกๆสิบ base level นะผมเพิ่ม Attack หกนะฮะแล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงบวกเจ็ดนะครับทุกๆ Chain Action หนึ่ง level นะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เมื่อใส่คู่กับอ่าเซต Token Time เนี่ยจะได้ เอ พี ดี บวกสองครับผม Max เอช พี เอช พี นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ base สิบนะฮะแล้วก็ คุณภาพต่างๆผมเช่นวิทสิบกันการโจมตีนะผมทุกๆ เอ จี สิบเนี่ยเพิ่ม เอ พี ดี สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ทุกๆ base สิบเนี่ยก็เพิ่มฮิตบวกสามนะผมทุกๆสิบ luck ได้ luck บวกสามนะผมก็นี่ฮะใส่เข้าไปนะครับอ่าก่อนใส่นะผม เอ พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับอันนี้คือมีแค่ยาเร่งแดงนะฮะ พอใส่ปืนเข้าไปปุ๊บ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับผมอีกนิดเดียวก็ตันแล้วนะฮะ นี่คือปืนสั้นนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ยังไม่ได้บวกเจ็ดนะครับผมถ้าบวกเจ็ดเนี่ยก็จะทำให้ตีไกลแรงขึ้นอีกนะครับผมอ่านี่ก็คือของปืนสั้นนะ ต่อมาครับผมของไรเฟิลนะฮะ ของไรเฟิลเนี่ยก็จะทำให้ฮิตบวกสิบนะผมแล้วก็ critical บวกยี่สิบนะครับและ damage ของ God Hammer บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม God Hammer เนี่ยเป็นสกิลของสายไรเฟิลเขานะครับผมนี่ฮะสกิลนี้ครับผม God Hammer นะครับผม พลังโจมตีสูงสุด เก้าร้อย แปดพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <laughs> เรียกว่าจุกๆเลย แล้วก็มีระยะเวลา stun ถึง ห้า วินาทีนะฮะ แต่มันมีเงื่อนไขนิดหน่อยครับผมก็คือต้องใช้ Crimson Marker ใส่มอนก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยยิงตัว God Hammer ใส่นะฮะ อ่า นี่ก็เป็นเรียกว่า skill ไม้ตายของสายไรเฟิลเขานะครับผม เดี๋ยวใส่ให้ดู หนึ่งแปดเก้า นะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วยิงให้ดูก่อน อ่ะ เอาปืนสั้นก่อน นี่คือปืนสั้นนะครับผม เอฟ ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ มันจะได้ Chain Action ด้วยนะฮะ เล็กอาเทนาเนี่ยมาจากฮุกแดงนะครับผมไม่ต้องงงนะฮะเผื่อใครงงนะผมมันมาจากฮุกแดงนะผมนี่นี่คือปืนสั้นนะผม เอฟ ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับผมดูกระสุนฮะไหล แป๊บเดียวนะครับผม มาดูส่วนของปืนไรเฟิลกันนะผมปืนไรเฟิลเนี่ยข้อดีของมันคือคิจะสูงนะครับผมคิสูงถึง สี่สิบเก้า นะฮะ นี่เห็นไหมโหยเน้นๆนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนี่ เอฟ ดี ตอนใส่ไรเฟิลอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้า นะครับผมก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมปืน Gatling Gun นะครับ Probation Gatling Gun นะฮะคิบวกสิบ เอฟ ดี บวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ฮิตลบยี่สิบนะผมก็คือปืนกลยิงสาดนะครับผม เมื่อใส่คู่กับ Set Token Time นะครับผมจะได้ไฟเลนแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไฟเลนเนี่ยก็คืออันนี้นะครับผมก่อนไป round trip เนี่ยนะครับ คือปกติแล้วเราไม่ค่อยใช้กันหรอกครับผมเราจะไปใช้พวก round trip กันมากกว่าผมเพราะมันใช้ง่ายกว่านะฮะนี่ครับเดี๋ยวใส่ปืนกลให้ดูผม เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับผม คืออีกนิดเดียวตันแล้วนะฮะ ดูความเร็วของมันนะฮะ นี่ฮะ นี่มันจะยิงรัวมากผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะผมแล้วก็ถ้าใครแบบเอ้ยอยากให้ อ่า อยากให้ปืนกลมันเบิ้ลได้นะผมให้อัพ skill นี้นะครับ Eternal Chain นะครับผมมันจะทำให้อาวุธ ของ Gunslinger ทุกชนิดสามารถเบิ้ลได้นะผมคล้ายๆกับ Chain Action ของปืนสั้นนั่นแหละนะครับแต่นี้ก็คือเนี่ยมันเป็น buff นะครับใช้หนึ่งเหรียญนะฮะเราก็จะเบิ้ลได้นะครับผมอ่าเผื่อใครอยากอยากเอาปืนกลไปยิงนะครับผมก็เนี่ยนะครับ Eternal Chain นะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องอัพนะครับต่อมาครับผมเครื่องยิงลูกระเบิดนะฮะ นี่ครับเมื่อใส่คู่กับไอ้ Token Time นะผมจะได้ Dragon Tail นะครับผม Dragon Tail Dragon Tail คือ skill นี้นะครับผมความแรงที่ เก้าพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใช้ตัว Dragon Tail Missile หนึ่งอันนะผมซึ่งสามารถซื้อได้ที่ Prontera นะครับ อันนี้คือเป็น skill ของเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับผม damage เก้าพันเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่ถ้าเอามายิงธรรมดาเนี่ยค่อนข้างเบานะดูฮะ หนึ่งพัน นะผมแล้วก็ยิงช้ามากนะครับผมด้วยความมันเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดไง เอฟ ดี มันต่ำนะฮะต่อมาก็คือ shotgun นะครับผม Probation Shotgun โจมตีแบบกระจายนะฮะคือถ้าเป้าใกล้ๆกันน่ะ shotgun มันจะยิงกระจายนะผม แต่อันนี้คือมันมีเป้าเดี่ยวไกลๆกันด้วยไงมันก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะผม shotgun เนี่ย มันจะไปเพิ่มความแรงของ skill Shatter Storm นะฮะ Shatter Storm คืออันนี้นะครับผม Fallen Angel เนี่ยคล้ายๆกับท่ากระโดดของ Monk อ่ะนะครับผมมันคือการ snap ไปยังตำแหน่งหนึ่งนะฮะเอาไว้หนีได้ดีนะผมใน พี วี พี อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม Fallen Angel ควรจะอัพนะฮะผมสำหรับสาย พี วี พี นะฮะอ่ะก็ดูกันไปครบแล้วนะผมสำหรับห้าปืนนะผมต่อมานะครับผมเป็นพิธีการ ทดสอบว่าเราคู่ควรกับปืนนั้นหรือเปล่านะครับผมด้วยการเอามันไปตีบวกนะฮะเพราะอาวุธ Probation นะผมมันจะทรงประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อมันต้องบวกเจ็ดนะครับผมขึ้นไปนะฮะนี่ครับผมเมื่อบวกเจ็ดนะครับทุกๆ Gatling Gun นะครับผมจะเพิ่มการโจมตีระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งผมอัพ Gatling Gun มาสิบนะครับผมเนี่ยแหละเราจะมาดูกันว่า Rebel ตัวนี้จะเป็นผู้ถูกเลือกในการครอบครองบวกเจ็ด Probation Gatling Gun หรือเปล่านะครับผมเอาละครับผมรอบนี้เราหนีจากพายอนพายับนะครับผมมาอัลเบอร์ต้าพาเพลินกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้บวกเจ็ด Gatling Gun หรือเปล่านะครับไม่งั้นเนี่ยต้องไปซื้ออาวุธ เอ็ม วี ซี เลยนะหรือถ้ามันแตกเนี่ยก็ต้องไปหาอาวุธหนึ่งร้อยหกนะผมก็รอกันยาวๆเลยอย่างนี้นะครับโอเคก่อนอื่นเลยต้องบวกสี่ให้รอดก่อนนะครับผมไปมาเริ่มกันเลยนะครับผม Probation Gatling Gun นะฮะปึ๊บอ่าบวกสี่นี่ธรรมดานะครับผมปึ๊บสบายๆนะครับผมมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมโอเคบวกสี่นะครับผมต่อมาก็ Elite นะฮะ Elite Oridecon นะครับผมเพื่อจะตีห้าหกเจ็ดนะครับผมปึ๊บมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะแหม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวุธเลเวลสามเหรอเราอ่าวุธเลเวลสามโอ้ไม่ต้องไม่ต้องนี่ตีไปก่อนเลยหนึ่งทีนะครับผมปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะผมแล้วเอลิกนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมาไหมมาไหมได้นะฮะต่อมานะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับ Gatling Gun กดไปเรียบร้อยนะครับได้มันแล้วบวกเจ็ด Gatling Gun นะครับผมนี่แหละฮะยิงกันเพลินๆนะครับผมไหนๆก็มาแล้วขออีกสักดอกเถอะนะครับผมปึ๊บเข้าไปนะครับผม เอช ดี นะฮะ เอช ดี Oridecon นะครับผมค่าตี สองหมื่น ตังพอไหมเนี่ยอ่ะตังพอนะมามาดูกันนะครับผมหาเรื่องจริงๆนะเราเนี่ยกดดูดิปั๊บเรียบร้อยนะครับผมบวกแปด Gatling Gun นะครับผมโอ้ยมามันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเดินปลุกใจก่อนนะฮะมาลุงเลขหกเลขแปดมันอาจจะยังไม่สวยนะลุงขอเลขเก้ากดไปได้เว้ยบวกเก้า Gatling Gun นะฮะโอ้โหดูฮะอือหือบวกเก้า Gatling Gun นะครับผมดีงามมะขามแขกแน่นอนอ่ะเราได้ปืนที่ใช้งานจริงแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเคาะตัวปืนสั้นทั้งนิดนึงครับผมเผื่อเอาไว้ใช้งานแบบเป็นกระบอกที่สองนะครับอ่ากดไปนะครับผมปุ๊บสามห้าโอเคเอลิกนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โอ้โหโชคดีนะเนี่ย โชคดีที่มันไม่เป็นปืน Gatling Gun ผม ดีว่ามันเป็นปืนสั้นที่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะผม อย่างน้อยเรามีไอ้ตัวเวสแลนด์อยู่สำรองอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอ้ยเกือบไปนะครับ ถือว่าบุญถึงบุญถึงนะฮะ ไปฮะ เดี๋ยวไปลอง damage กันดีกว่านะครับผมสำหรับบวกเก้า Gatling Gun มาฮะ เรามา test กับแม็กมาลิงนะครับผม เดี๋ยวจะไปแม็กมาต่อนะครับผม อ่ะปุ๊บ มาถึงก็ Rich Coin ก่อนเลยครับผม โยนเหรียญก่อนนะฮะปุ๊บ Increase Accuracy นะฮะ จากนั้นก็จัดเลยครับผมปาบเข้าไปนะครับผม เจ็ดร้อย เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะฮะ นี่ครับผม ซอยยับยับนะครับ มาถึงปุ๊บ ขอ round trip สักหนึ่งที round trip สองหมื่นนะฮะ ที่นี่มอนไม่ค่อยเยอะไม่เล้าเลย ไปแม็กมาดีกว่านะผมเพื่อความเล้าของเรานะครับ มาครับผม สมรภูมิเดือดของ Rebellion นะฮะ Magma Dungeon ชั้นสองนะครับผม ไปไปดูกันนะครับ โอ้โห มอนเยอะๆงี้ชอบนะฮะ ปาบเข้าไปนะครับผม นี่ปั๊บกดปังหายนะครับผม สองหมื่น โคตรชิลนะครับผม แล้วโอ้โหวงอย่างกว้างนะครับผม cooldown ก็ไม่เยอะนะฮะ ดูครับผมสามารถกดซ้ำได้อย่างว่องไวนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่าแต่ข้อเสียของมันคือเราไม่สามารถกรีดได้ครับผม เพราะมันยิงออกข้างนอกนะฮะดูฮะ แล้วก็ข้อเสียอย่างที่สองครับผม เอส พี ใช้เยอะมากครับผมใช้ถึง หกสิบ หน่วยนะครับผม ต่อการยิงหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วเราต้องไปหาพวกดูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันดูดไม่ทันนะครับ มีอีกท่าก็คือ up int นะครับผม แล้วก็ใช้พวกการ์ด regen เอส พี ต่างๆนะครับผม อ่าเนี่ยผมไม่ได้ up int มานะผม ตอนนี้ เอส พี ผมหมดหลอดแล้วนะครับ มาหวังพึ่งอ่าหมวกเขียวมันไม่ค่อยดูดนะผมต้องไปพวกไลเวิร์ดอะไรพวกนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็เป็นหมวกเขียวอันเนี้ยแต่ต้อง แต่ต้องแบบตีบวกเยอะๆหน่อยนะครับ อ่าโอเคนะผมก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะผมสำหรับใครที่ได้อาวุธของกิจกรรม Rebellion ไปนะครับผมอย่าลืมไปทดสอบผู้ถูกเลือกด้วยนะผมว่าคุณจะได้เป็นผู้ถูกเลือกไหมนะครับผมด้วยการตีบวกเจ็ดนะฮะ ถ้าตีแตกนะผมผมแนะนำว่าให้ไปซื้อปืนใหม่นะผมที่พอนเตล่านะครับ อ่านี่ครับผมตู้ขายปืนนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงมาที่คาฟ้าซ้ายของพอนเตล่านะผมและออกเดินมาทางขวานิดนึงนะผมอยู่ตรงทางเดินนะฮะมันจะมีปืนอยู่นะครับผมก็เช็คเลเวลดีๆนะครับ เพราะบางอันเนี่ยอย่าง อย่างอันเนี้ยนะครับผมปืนกลที่มัน ต่ำที่สุดเนี่ยมันคือหนึ่งร้อยหกนะครับผมแล้วก็แรงหน่อยก็คือเป็น Tempest นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะก็อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการซื้อปืนมาใช้นะผมปืนกันเก่าแหกไปอะไรแบบนี้นะครับผมก็สามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นตู้ขายกระสุนนะครับผมก็มีทุกอันเลยนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ